ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันนะ หรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคม 2566 ขึ้น 1 ค่ำนะครับ เดือน 8 ปีเถาะ ในวันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ นะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆ หาที่ตรงตามดวงชะตาเนี่ยก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ นะครับดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดจังหวัดที่เกิด นะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ มันจะได้มีความแม่นยำสูง นะ คือถ้าดูดวงชะตาตามออนไลน์เนี่ยที่ทางอาจารย์ทำคลิปลงไปเนี่ย คือมันเป็นปลายทางอะนะ ปลายทางแล้ว ว่าอย่างไรจะดีไม่ดีอย่างไรนะ แต่ถ้าต้นทางเนี่ยพื้นดวงชะตาของคุณเนี่ยมันเป็นต้นทุนเดิมเนี่ย พื้นดวงคุณเป็นอย่างไรมัน ก็ได้อย่างนั้นไง เพราะฉะนั้นก็ พยายามคือเอาดีๆเอาที่ดีที่สุดอะ คือใครที่ยังไม่เคยดูนะให้มาดูกับอาจารย์สักครั้งหนึ่ง นะครับแต่ลูกศิษย์เก่าๆที่เคยดูไปแล้วหลายคนก็มาอัปเดตดวงชะตาเป็นระยะระยะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับทั้ง FC ทั้งในประเทศ และต่างประเทศนะก็ต้องขอขอบคุณมาก นะครับมีทั้งญี่ปุ่น เกาหลีโอ้ไปทำไมเยอะนะคนไทยอยู่เกาหลีเยอะนะไปทำไรอ๋อเขาบอกไปนวด บางคนบอกไปอะไรนะ เก็บสตรอเบอรี่ <laughs> ทำปลูกผักปลูกสวน ก็เป็นห่วงนะคุณ คือบางคนก็อาจจะ ไปแบบโรบินฮูดนะ ก็ระวังนะดูแลตัวเองนะบางคนก็มีความจำเป็นซึ่ง แตกต่างกัน นะก็ต้องระมัดระวังรวมถึง FC แฟนคลับที่อยู่ประเทศ ยุโรป <coughs> อเมริกาแคนาดา เยอรมัน นะ สวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์โอ้เยอะ หลายคน นะถ้าคนไทยที่ยังอยู่ต่างประเทศอะ ยังไม่ <laughs> มาดูได้นะไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวจะจัดการให้เต็มที่เลย อันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นหนึ่งค่ำเนี่ยตามธรรมดาความฝันก็ดีเสมอนะ คือถ้าคุณฝันดีก็จะได้ผลดีตามฝัน ฝันร้ายก็จะบรรเทาเบาบางไม่ร้ายกว่าฝันในวันอื่น แม่มันน่าเจ็บใจมาก คือเรื่องมันมีอยู่อย่างนี้ ไอ้หนังสือทำนายฝันเนี่ย <coughs> ที่อาจารย์ซื้อมานานแล้วโอ้โห ดึกดำบรรพ์แล้วปกไม่อยู่แล้วมันยุ่ยหมด ไอ้กระดาษจากที่เคยขาวๆก็ มันเหลืองหมดแล้วมันไม่เหลืองแล้วมัน เป็นสีแบบ ต้นไม้แล้วเนี่ย <laughs> น้ำตาลเนี่ยปกเปิกก็ยุ่ยหมด พอดีไปหาซื้อ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยลาซาด้าพวกนี้นะไปหาซื้อไอ้หนังสือทำนายฝันเนี่ย เราก็ดูว่าเอ๊ะเขายี่ห้อนี้รุ่นนี้ต้องสำนักพิมพ์นี้นะ อะไรเงี้ยเราก็ดูใช่ไหม เราก็โอเคเห็นเล่มเห็นปกแล้วก็ รุ่นเก่าๆโบราณคือต้องซื้อหนังสือทำนายฝันน่ะ ของเก่าๆโบราณโบราณแม่นที่สุด คุณอย่าไปซื้อของใหม่ ของใหม่ไม่ค่อยแม่นน่ะ ในความรู้สึกนะ ของเก่าดีกว่าก็ไปหาของเก่าๆว่าอันนี้มันสำนักพิมพ์นี้ คนพิมพ์ชื่ออะไรอะไรนะก็ขอดูหน่อยนึง พอสั่งมาแล้วเนี่ยนะโอ้โห เสียความรู้สึกเลย คือ เราก็ดูเราก็ไม่รู้ว่าเล่มมันเล่มใหญ่เล่มเล็กใช่ไหม มันก็น่าจะเล่มใหญ่หน่อย ใหญ่ใช่ไหม เล็กก็เล็กกว่า A4 หน่อยก็ได้แต่นี่โอ้โหนี่มันเล็กเล็ก เล็กเท่าหนังสือเล็กกว่าไดอารี่โหนอีก มันจะประหยัดอะไรซะขนาดนั้นเราเอาเล่มใหญ่ๆให้มันเปิดถนัดมือหน่อยจะได้อ่านได้สะดวกโอ้โหนี่มาบีบตัวหนังสือก็เล็กลงบีบ ให้มันแคบลงอย่างนี้ แหมมัน คืออย่าประหยัดเลยนะประหยัดมัน ก็ไม่น่านะแล้วราคาก็สมราคา หลักร้อยก็แล้วแต่นะ ที่คุณถ้าคุณไปซื้อหนังสือก็คุณอาจจะรู้สึกแบบอาจารย์นะ ทำไมมันเล่มมันโคตรเล็กเลย <laughs> นะ โอเค อันนี้ เพราะฉะนั้นก็นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระด้วยนะเป็นวันพระวันธรรมะเสาร์นะ ก็ให้คุณพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเข้าไว้เป็นการดี นะครับถ้าคุณจะถวายเครื่องสักการะบูชาต่างๆก็ถวายได้เสร็จแล้วคุณขอพร ถือว่าเป็นมงคล นะคุณมีโอกาสที่จะสมหวังใน7วัน นะครับเวลาคุณอธิษฐานเนี่ยนะคือคุณพูดก็ได้พูดเอ่ยปากก็ได้ นะแต่ทางที่ดีเนี่ยนะ เวลาคุณขอพรหรือคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คุณต้องคุยในใจนะ คุยในใจในจิตใต้สำนึกคุณเนี่ย แค่คุยทางจิตนะมโนจิต คุยนะ นู่นนี่นั่นเนี่ยมันจะ ถึงอะ ประสบความสำเร็จ นะบางทีก็จะมีโชคลาภนู่นนี่นั่นเข้ามา บางทีคุณคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขอให้มีงานเข้ามานะขอให้มีเงินเข้ามานะคุยในใจ จิตแล้วก็มองไปเนี่ยคุย แป๊บเดียวนั่นน่ะเผลอๆวันนั้นน่ะห่างคือวันนั้นน่ะไม่กี่ ไม่นานหรอกก็คุณจะมีงานหรือมีโชคลาภอะไรติดต่อเข้ามาเนี่ย ประสบความสำเร็จ นะ อันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะอาจารย์จะสั่นกระดิ่ง โชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุกับที่เสียงกระดิ่งนี้ขอคนแคล้วป้อแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินในเงินคิดทองได้ทองรวย นะ ได้ CMC ใบที่41นะครับช่วยชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าดีมากปัญหาอุปสรรคต่างๆหมดไป นะครับทำการใดท่านก็ทำด้วยสติ นะมีความมั่นคงอยู่ในคุณธรรมเพื่อรักษาสิ่งที่ดีนี้ไว้ให้นานที่สุด นะครับสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้เนี่ย นะครับไม่ควรที่จะละโมบโลภมาก นะมากจนเกินไปในดวงชะตา แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของ ความรักของคุณในช่วงนี้ก็ราบรื่นมีความสุข ต่างฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่ท่านควรคิดทำอะไรด้วยความรอบคอบ นะเพื่อโอกาสที่ดีๆไว้บ้างนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ การสมัครงานท่านก็มีโอกาสได้งานทำราบรื่น มาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบของคุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม อย่าชะล่าใจนะครับ คุณมีโอกาสก็จะได้รับคะแนนสอบที่ดี ดวงสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับ คือก็อาจมีโอกาสดีขึ้นแต่ท่านต้องตั้งใจในการรักษานะครับ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับปอดอักเสบเฉียบพลัน แล้วก็โรคทางสมองเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะ หลายคนนะระวังเป็นโรคลมหลับนะง่วงนะหลับดีหลับปุ้ย จ้าก็ง่วงนะ คือรู้สึกก็ดีนะให้ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายใช่ไหม นะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะต้องไปหายาบำรุงสมองนะ ไปหายาบำรุงสมองมากินแล้ว บำรุงประสาทซะหน่อย จะได้ดีนะ <laughs> ไอเม็ดสามเหลี่ยมๆสีชมพูใช่ไหมเม็ดสามเหลี่ยมสีชมพูเนี่ย สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะ67ไร่2งาน93ตารางวานะครับแล้วก็ที่ดิน9ไร่3งาน53ตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับว่าดวงชะตาประจำในวันจันทร์นี้นะครับทั้ง7วันเนี่ยดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาพูดถึงในเรื่องของสีที่ไม่ดีประจำในวันนี้นะครับก็คือสีแดงนะครับสีแดงไม่ดีนะเพราะเป็นกาลากินีสัญจรประจำวันนะครับแล้วก็สีที่ดีที่สุดก็คือสีเหลือง สีขาวสีม่วงสีส้มสีฟ้าที่ดีประจำวัน นะครับแต่สีที่ดีประจำวันสุดๆเลยก็คือสีม่วงนะสีม่วงรองลงมาก็คือสีส้มได้นะครับ แล้วก็ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับต่อมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์นี้นะครับถือว่าท่านจะมีเสน่ห์นะครับในตัวเองก็จะมีคนรักใคร่ที่ดีในดวงชะตา สระหัวใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภตัดผมใหม่ในวันจันทร์ก็จะมีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์นะครับก็มีลาภด้วยเช่นกัน ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดี นะครับในวันนี้คุณก็เสริมสวยให้เต็มที่เลยนะครับจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตานะครับและดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับในวันจันทร์เนี้ยนะดวงทั้ง7วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นที่คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นกาลากินีสัญจรประจำวัน นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาเร็วนะครับความหยิ่งยโสของคุณจะสร้างปัญหาอุปสรรคให้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับต้องระมัดระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะในดวงชะตาของคุณด้วยนะครับและในเรื่องของการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดในวันนี้นะครับดวงชะตาต่อมาเลยนะครับประจำในวันจันทร์นี้นะครับคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยถือว่าในวันนี้เป็นสีประจำวันนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆที่เกิดขึ้นจะนำพาซึ่งผลประโยชน์และนำลาภผลมาให้กับเจ้าชะตาแม้จะช้าบ้างแต่ก็จะรับเข้ามามากชนิดที่ไม่คาดฝันหรือผู้ชายซึ่งเป็นคนที่รูปร่างผิวคล้ำรูปร่างใหญ่มีกรามเป็นคนที่พูดน้อยแต่พูดออกมาได้แต่ละคำนั้นน่ะพูดมักได้แสบสันจะนำโชคลาภหรือสิ่งที่ดีมาให้ซึ่งอาจจะช้าไปบ้างแต่ก็ได้รับเข้ามาเยอะในดวงชะตานะครับดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยประณีตนะครับเป็นคนที่เกรงใจคนในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่างๆเนี่ยก็จะพูดได้ยาวนานพูดได้เยอะนะครับถือว่าก็ดีในเรื่องของการติดต่อเจรจาในเรื่องของกิจการการงานต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับดวงชะตาต่อมาดวงคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันนี้นะครับถือว่าดวงชะตาของคุณให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคพยาธิต่างๆนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยให้ระวังเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะครับปวดเมื่อยนะปวดตามกล้ามเนื้อภูมิแพ้นะครับภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะโรคที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดต่างๆเนี่ยต้องดูแลสุขภาพนะครับหรือดวงชะตาบางคนเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางการโยกย้ายถิ่นฐานต่างๆก็ได้ในวันนี้นะครับดวงชะตาต่อมาคือคนที่เกิดในวันพุธประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อหรือสัญญาตลอดจนถึงคำพูดของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้สังคมคนรอบข้างให้ความเชื่อถือศรัทธาและมีความเกรงอกเกรงใจเจ้าชะตามากขึ้น นะครับถือว่าดีในดวงชะตาในหลงคำพูดนะ เพราะฉะนั้นพยายามพูดให้ดีเข้าไว้จะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะครับ ดวงชะตาต่อมาเลยสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความรู้วิชาการมากขึ้น ส่งผลให้เจ้าชะตามีความมั่นคงในชีวิตและมีความเจริญก้าวหน้าที่ดีมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นในดวงชะตาจะมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะ ดวงชะตาต่อมาประจำในวันนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยกับความเชื่อหรือความศรัทธาที่เจ้าชะตาเข้าไปเกี่ยวพันด้วยหรืออบายมุขต่างๆที่เจ้าชะตาให้ความสนใจทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการที่ต้องใช้ความพยายามในการไขว่คว้าเพื่อให้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังแต่ผลตอบแทนเนี่ยกลับได้ไม่ค่อยคุ้มตามที่ตั้งความหวังเอาไว้นะครับแต่ขอให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความเพียรความพยายามนะครับความบักบั่นทำให้ดีที่สุดจะประสบความสำเร็จนะครับดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับประจำในวันจันทร์นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือ การอุดหนุนจุนเจือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างที่ดีซึ่งลักษณะของผู้ที่การช่วยเหลือนั้นจะมีผิวพรรณซึ่งเป็นคนที่ผิวขาวหรือขาวเหลืองมีฐานะทางการเงินที่ดีพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนเป็นคนที่มีคำพูดที่น่าเชื่อถือบุคคลลักษณะนี้จะช่วยส่งเสริมให้เจ้าชะตาเนี่ยมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ มาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวประจำในวันนี้กันเลยนะครับ อิทธิพลดาวพระราหูก็ยังเสียอยู่นะครับ แล้ววันนี้ดาวพระจันทร์ก็เสียช่วงตั้งแต่เช้ามืดเลย แล้วเสียไปจนถึงกี่โมงล่ะประมาณบ่ายสอง บ่ายสองโมงไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับ ต่อมาดาวอาทิตย์ย้ายนะครับ วันนี้อาทิตย์ย้ายช่วงบ่าย 2:53 น.ตำแหน่งก็เป็นมหาจักร อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนถึงจะประสบความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดี ในทุกเรื่องนะครับทั้งเรื่องงานเงินความรัก โน่นนี่นั่น นะอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ เล็งชาวราศีมังกรเนี่ย นะครับ แต่วันนี้มัน ต้องระวังในเรื่องของฟืนไฟ นะครับอย่างที่บอกเนี่ยไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกเนี่ยแค่วันเดียวนะ คุณอย่าลืมนะดูดวงรายวันมันเป็นวันๆนะ <laughs> มันเป็นวันๆแต่ถ้าเอาให้แม่นที่สุดเนี่ยคุณต้องเอาดวงชะตาของคุณมาดูดีกว่า อันนี้จะแม่นกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ต่อมาดาวพระจันทร์ก็ย้ายพระจันทร์ย้ายช่วง 1:44 น.เนี่ยนะครับก็เข้ามาทับกลุ่มรักชาวราศีกรกฎเหมือนกัน เล็งชาวมังกร มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะครับตำแหน่งก็เป็นเกษตรได้เจ้าเมืองครับ ดวงชะตาคุณต้องระมัดระวังนะมดจะขึ้นตานะ ตาพวกคุณตาจะหวานมาก หวานจนเบาหวานขึ้นตา <laughs> ไอ้มันคนละอย่างกัน นะมันเป็นมุกโบราณโบราณแล้ว อันนี้ต่อมาพระจันทร์ทับอาทิตย์ จันทร์ทับอาทิตย์เนี่ยช่วง สองทุ่มสิบ น.จันทร์ทับอาทิตย์เนี่ยในดวงชะตาของคุณ ก็ให้ระวังมีรายจ่ายนะครับนู่นนี่นั่นในดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์การไปมาหาสู่เดินทางบางคนอาจจะไปค้างแรมนอกบ้านอะไรอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวต่อมามาเริ่มต้นที่ตามราศีจักรเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ถือว่าดาวพระเสาร์กัมมะลาภะดีวันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ ดาวการเงินก็อยู่ในภพปุตตะ นะในดวงชะตามีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารความรักก็ดี นะครับในดวงชะตาของคุณ นะระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรให้ราศีพฤษภ ชาวพฤษภดาวงานก็ยังเป็นวินาศอยู่ นะครับวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเบื่อเซ็ง โน่นนี่นั่นนะครับในเรื่องของการเงินการทอง มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมต่างๆการเดินทาง นะครับดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพพันธุ นะเป็นคนที่รักครอบครัวดีใส่ใจห่วงใยนู่นนี่นั่นถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้าง แล้วคุณก็มีเรื่องอื่นอาจทุกข์ใจอยู่ด้วยเช่นกัน อาจจะเป็นเรื่องงานและเรื่องครอบครัวทรัพย์สิน นะครับส่วนด้านความรักเนี่ยดาวคู่ครองก็อยู่ในภพพันธุด้วยเช่นกัน นะระวังในเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับ <coughs> ต่อมา ชาวราศีเมถุน น้ำก่อนนะ เมถุนเนี่ยดาวการงานก็อยู่ลาภะ มั่นคงดีความรักก็มีความสุข นะครับส่วนการเงินพระจันทร์ ก็เป็นเกษตรดีได้ตังค์ นะได้เงินเยอะก็แบ่งกันบ้างนะชาวราศีเมถุนเนี่ยนะ <laughs> ต่อมาชาวราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎดวงชะตาคุณเนี่ยด้านการงาน คุณจะได้เงินจากงานจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับการติดต่อสื่อสารแล้ววันนี้อาทิตย์กระดุมพระกุมรัก คือเฉพาะวันนี้เนี่ยต้องระวังมีรายจ่าย แหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะครับ ส่วนความรักก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ คือประคับประคองเขาให้ดีที่สุดนะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์อะสิ สิงห์คุณเนี่ยมาอยู่ภพวินาศ ต้องระมัดระวังความเสียหายในช่วง1 เดือนนี้คุณควรอยู่แบบลับๆเข้าออกแบบนินจา เข้าประตูหลักไม่ได้ คุณจะต้องเข้าประตูข้าง ดีที่สุด นะเก็บเนื้อเก็บตัวในช่วงนี้กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่าย นะครับแล้วคุณจะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพุธก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ คนที่ทำราชการระวังการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียน นะครับในด้านของ งานคุณก็กรรมะกุมรักการงานก็ดีจะมีงานเข้ามานะครับความรักก็คู่ครองเป็นคนที่ขยันในการทำงานนะครับ ต่อมาชาวราศีกันเนี่ย ชาวลัคนาราศีกันของคุณในการงานก็เริ่มเข้าแล้ว ทั้งเงินโชคลาภและผลประโยชน์ นะ ทำให้ดีที่สุดจะประสบผลความสำเร็จ นะครับพอได้มาคุณก็จะมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่แล้วในเรื่องของหนี้สินต่างๆนู่นนี่นั่นภาระความรับผิดชอบนะ ในเรื่องของ ดาวคู่ครองก็จะเป็นมรณะ ระวังสุขภาพนะครับให้ดูในเรื่องของทรัพย์สินไว้ด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลถือว่าชะตาชีวิตของคุณในเรื่องของงานเนี่ย การงานเป็นเกษตรดีมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร นะครับดวงคุณเกตก็อยู่กรรมะดีติดต่องานไปเลยต่างถิ่นต่างแดนไกลสำเร็จดี และลาภะก็เข้าสู่ภพกรรมะ นะครับมีงานให้ต้องแก้ไขปัญหาให้มันดีขึ้น จะประสบผลความสำเร็จและดวงชะตาคุณมีเกณฑ์ที่จะมีงานลับๆอยู่แล้ว ความเสียหายต่างๆเป็นงานของเจ้าชะตา ที่ต้องทำให้ดีขึ้นนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยกระดุมพระ ไม่ใช่ดาวกรรมะของคุณมาอยู่ในภพ สู่พระแล้ว นะครับคือวันนี้ต้องระวังในเรื่องของเครดิตนิดนึง อาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะส่วนด้านการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายแต่คุณก็จะรับกลับเข้ามา มีเกณฑ์การลงทุนการทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆจะประสบผลความสำเร็จ มีเกณฑ์การเป็นหนี้ นะครับคุณก็จะมีความสำเร็จที่ดีอยู่แล้วชาวราศีพิจิกนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูถือว่าดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย พุธก็ยังเป็นมรณะอยู่ นะครับก็ต้องระมัดระวังอุปสรรคในเรื่องของการพูดภาษาเอกสารต้องดูให้ดี ในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับแต่คุณก็จะมีโชคลาภ ทางด้านการเงินเก่าๆเข้ามาคนที่นำเงินนำทองให้คุณเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างใหญ่ผิวคล้ำ นะครับ แล้วก็ดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพปุตตะเนี่ยดีอยู่แล้วจะประสบผลความสำเร็จชีวิตมีความมั่นคงดี นะครับน้ำหนักก็จะขึ้นนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวมังกรดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ย ดาวพระศุกร์ก็เป็นมรณะ อาทิตย์ก็มะเร็งคุณเนี่ยวันนี้ก็ต้องระวังปัญหา อุปสรรคเรื่องความรักเรื่องหุ้นส่วนเรื่อง คู่สัญญามิตรต้องระวังนะครับการทะเลาะเบาะแว้ง ในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัว ญาติพี่น้องจะต้องขยันขันแข็งถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาต้องระวังในเรื่องอุบัติเหตุโรคเก่าจะกำเริบนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาเรื่องงานอยู่แล้ว นะครับด้านการเงินถือว่าได้เงินประสบความสำเร็จมีความมั่นคง ความรักไม่ค่อยดีในวันนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนราศีมีนเนี่ยดาวการงานคุณจะได้เงินจากงานประสบผลความสำเร็จ มีความมั่นคงที่ดีมักจะหงุดหงิดเรื่องเพื่อนหรือสังคม นะครับในเรื่องของ การเงินนะการเงินคุณก็จะมีรายจ่าย นะครับกับบุตรบริวารและคุณจะได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนไกล ความรักในวันนี้เนี่ยคู่ครองก็มีเกณฑ์การปรุงเสริมเสริมแต่งให้ตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้น ทำให้เจ้าชะตามีความรู้สึกที่ดี นะครับ อันนี้ครบ12ราศีแล้วต่อมาจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม <coughs> ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุบ ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง ชุบใบที่สามโอเคเวลา10 วินะครับเริ่มเจ๊หัวซาสีหัวเผยก็จับใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับ3 เหรียญ นะครับในดวงชะตาคุณวันนี้จะมีการงาน ติดต่อเข้ามาให้คุณทำประสบผลความสำเร็จ นะครับและคุณก็จะมีโชคลาภทางด้านการเงินได้จากงานด้วย นะชีวิตความรักก็จะมีความมั่นคงดีขึ้น นะครับต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ครับ3ถ้วย นะถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานนะมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจกันระหว่างบริวารให้ดีขึ้น และคุณจะรับมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนด้านการเงินในช่วงนี้จะมีรายได้พิเศษมากขึ้น ความรักมีเกณฑ์การพบปะหรือออกสังคมบ่อยมีโอกาสพบเจอด้านความรักนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3คุณได้ครับ ราชาถือถ้วย ถือว่าในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวประสบผลความสำเร็จ นะครับรวมถึงอาชีพเกี่ยวข้องกับนายหน้าครูอาจารย์แพทย์หมอร้านอาหารดี การเงินต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีก่อนครับ ส่วนด้านความรักคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอด้านความรักด้วยเช่นกัน โอเคครบ12ราศีแล้วถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ